พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ สวัสดีครับผมมาพบกับผมอิทธิพงศ์สามปรึกษานะฮะในวันนี้ ต้องขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะฮะคือในสัปดาห์นี้มีเรื่องที่น่าสนใจกับความใจดีของ คนจนนำความทุกข์ร้อนมาให้แก่ตัวเองนะฮะซึ่งแฟนเพจได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาปรึกษาในเพจนะฮะเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด นะฮะก็มีเรื่องราวอยู่ว่านะฮะ มีนางสาวกเดือดร้อนเรื่องเงินจึงขอความ ส่งข้อความช่วยเหลือหาเพื่อนก็คือนางสาวขอผ่าน แอปพลิเคชัน Messenger นะฮะโดยขอยืมเงินจำนวน 15,000 บาท โดยยืนยันเลยว่าหากเงินเดือนออกจะคืนให้ภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอน ด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนนะฮะ นางสาวขอตัวเองก็ในบัญชีก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะให้นางสาวกอยืมเนาะด้วยความเป็นเพื่อนก็เลย ไปติดต่อหา นายทุนเพื่อ ขอกู้ยืมเงินจำนวนตรงนั้นมานะครับ ซึ่ง แน่นอนฮะถ้าเป็นนอกระบบก็ต้องเป็นการกู้ยืมเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่าปกติเกินกว่า15% ต่อปีนะพอนางสาวกทราบอย่างนั้นว่าเอ้ยนางสาวขอต้องการที่จะช่วยเราอ่ะ ก็ตอบตกลงทันทีฮะไม่รอช้าเลย นางสาวขอก็เลยจัดแจงหาแหล่งเงินทุนกู้ยืมมาให้เพื่อนนะโดยให้เพื่อนเขียนข้อความขอยืมเงินยอดเงินพร้อมกับลงลายมือชื่อลงในสำเนาบัตรประชาชนนะส่งแล้วก็ส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน Messenger นะ ไม่นานนักหลังจากเมื่อ นางสาวขอได้เงินนะก็รีบโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเข้าบัญชีของเพื่อนก็คือนางสาวกอฮะ ด้วยความเป็นห่วงฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยไม่ได้ระวัดระวังเลยว่า กำลังจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตใกล้นี้นะฮะ ถัดมาเมื่อถึงเวลาสิ้นเดือนที่นางสาวกอกับนางสาวขอตกลงกันไว้นะฮะ ที่ว่าจะต้องชำระเงินให้นางสาวขอ ก็เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างนางสาวขอนางสาวกอฮะโดยจากเดิมที่ติดต่อกันได้ตลอดเวลาทุกช่องทางสื่อสาร หลังจากถึงกำหนดชำระหนี้คือนางสาวกอก็เริ่มติดต่อยากมากขึ้นเรียกว่า เป็นไปตามสูตรของลูกหนี้ทั่วไปฮะเช่นโทรศัพท์ก็ไม่รับไม่โทรกลับ พอโทรย้ำหนักๆก็ปิดเครื่องหนี พอติดต่อไปทาง แอปพลิเคชัน Messenger หรือว่า LINE เนี่ยก็แรกๆก็อ่านตอบโต้กันดีแล้วก็หาเหตุผล ต่างๆนานามาเป็นข้ออ้างที่จะเลื่อน การชำระหนี้ให้ ช่วงหลังก็หนักเข้านะฮะอ่านไม่ตอบอ้างว่ายุ่งหนักเข้าก็ไม่อ่านข้อความเลยเป็นต้นนะฮะ ด้วยเหตุนี้ฮะจึงทำให้นางสาวขอได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก เนื่องจากถูกเจ้าหนี้ที่เป็นที่ตัวเองไปกู้ยืมเงินแทนเพื่อนมากดดันอย่างหนักด้วยความที่มันนอกระบบเนาะ สุดท้ายก็ต้องหาเงินไปชำระหนี้ ให้เจ้าหนี้แทนเพื่อนไปก่อนเพื่อตัดความรำคาญ แต่ หลังจากที่ชำระหนี้ให้เพื่อนไปแล้วก็ นางสาวกก็เหมือนจะไม่สนใจในความเดือดร้อนของนางสาวขอเลย เมื่อนางสาวขอ ทวงถามมากๆนางสาวกก็ เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมโดยอ้างว่านางสาวขอปล่อยเงินกู้แล้วก็เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด มีความผิดตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะ ทั้งนี้นางสาวขอ ก็มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปยังเจ้าหนี้ตัวจริงก็อาจมีข้ออ้างหรือข้อต่อสู้เพื่อให้หลุดพ้นคดีก็ได้ แต่คดีนี้เจ้าหนี้ตัวจริงสามารถหลบเลี่ยงความผิดได้ดีเลยฮะโดยที่เพราะว่าโดยมันแบบมันไม่มีเอกสารหรือหลักฐานผูกมัดตัวเจ้าหนี้ที่แท้จริงเลย รวมไปถึงอาจมีเรื่องของอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวนะด้วยความที่ว่ามันนอกระบบ อาจจะมีพวกแก๊งหมวกกันน็อกมาอย่างเงี้ยก็ต้องระวังตัวนะ ในเรื่องนี้นางสาวขอก็ ต้องยอมเจ็บตัวเพื่อแลกกับประสบการณ์ไปนะฮะ ส่วนทางออกของเรื่องนี้นะทางเราก็ขอแนะนำว่า ให้นางสาวขอควรไปเจรจาให้จบในขั้นตอนศูนย์ดำรงธรรมเลยฮะโดยอาจจะขอให้ นางสาวกคืนแค่เงินต้นเท่านั้น ในส่วนของดอกเบี้ยอาจจะไม่คิด เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ส่งเรื่องไปยังสถานีตำรวจ ซึ่งอาจจะเกิดความยุ่งยากในการเจรจา รวมถึงการยุติคดีเนื่องจากการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย มันเป็นคดีอาญาเนาะเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้ แล้วก็ส่วนในคดีเนี้ย ต้องชมนางสาวขอนะฮะที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีเลยโดยที่ว่าไม่ได้ไปโพสต์ข้อความ ทวงเงินทวงถามนางสาวกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook Instagram พวกนี้ฮะ เพราะว่าการกระทำนั้นอาจจะ เป็นความผิดข้อหาหมิ่นประมาทได้และถูกดำเนินคดีในข้อหา หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา326และมาตรา328นะ โดยหลายท่านคิดว่าการโพสต์เรื่องจริงจะเป็นความผิดได้ยังไงอ่ะก็มันจริงอ่ะ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดอย่างมาก เนื่องจากแม้โพสต์เรื่องจริงก็ตามแต่หากเรื่องจริงนั้นอ่ะ มันทำให้ผู้อื่นเสียหายถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังอ่ะมันก็ถือว่าเป็นความผิดในข้อหาหมิ่นประมาทได้ฮะ สุดท้ายนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยให้กับทุกท่านที่ใจดีโดยไม่คิดคำนึงถึงผลที่จะติดตามมาในอนาคต ทุกครั้งที่ยืมเงินแทนใครหรือค้ำประกันใครควรนึกถึงผลที่จะตามมานะฮะอนาคตด้วยนะฮะหากลูกหนี้ตัวจริงไม่ชำระเงินท่านจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร ในเมื่อท่านเป็นผู้ กู้ยืมเงินกับเจ้าหนี้โดยตรง ในท่านี้วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ยังไงเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมส่วนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม